ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังนะคะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้มีนิยายเรื่องใหม่มาฝากนะคะ ชื่อเรื่องว่าเพื่อรักหนูต้องรุก มารับฟังพร้อมๆกับ ชมบรรยากาศวิวข้างทางนะคะ ซึ่งวันนี้แอดมินจะพาทุกๆท่านขับรถนำรถคันนี้ล่ะค่ะไปเคลม ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรนะคะ แต่ว่ามันมีรอยเล็กๆน้อยๆเนาะก็เลยจะเอาไปเคลมที่ อำเภอชุมแพนะคะ คันนี้ก็เป็นรถของน้องสาวเนาะแต่ว่าน้องสาวทำงานอยู่ที่สมุทรปราการแอดมินก็เลยต้องนำไปเข้าศูนย์ให้น้องนะคะ การเดินทางจะราบรื่นจะเป็นยังไงบ้าง ก็มา รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกับนิยายเรื่อง เพื่อรักหนูต้องรุก เรื่องโดย Yenchaboy เสียงนกกระจิบนกกระจอกร้องต้อนรับเช้าวันใหม่ แสงแดดยามเช้า สาดส่องผ่านผ้าม่านผืนบาง ริมระเบียง ภายในห้องนอนสีขาวสะอาดตา ปลุกให้คนที่นอนขดตัวอยู่ในผ้าห่ม ตื่นจากห้วงนิทรา ผ้าห่มสีขาวร่นลงถึงอก เผยให้เห็นใบหน้าขาวเนียนของคนใต้ผ้าห่ม ติดดาว สาวสวยวัย 30 ปี ที่หลังจากเรียนจบก็ขอออกไปทำ ในสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำมาหลายปีแล้ว ก่อนจะกลับมาทำงานช่วยธุรกิจครอบครัวตามที่ตกลงกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ มือเรียวยื่นไปหยิบโทรศัพท์ตรงหัวเตียงมาดูเวลา ซึ่งพบว่าเป็นเวลา 9 โมงเช้าแล้ว หญิงสาวจึงตัดสินใจลุกจากเตียง แล้วเดินถือโทรศัพท์มือถือเข้าห้องน้ำไปด้วย เวลาผ่านไปสักพัก เธอก็เดินออกมาในชุดเดิม แล้วมุ่งหน้าลงไปชั้นล่างของบ้านทันที แม้จะเดินผ่านกองผ้าห่มบนเตียง แต่เธอก็ไม่คิดจะสนใจพับเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ป้าจันคะ ทำไมบ้านเงียบ พ่อกับแม่ไปไหนแล้วคะ ติดดาวถาม ขณะที่เดินมานั่งยังโต๊ะอาหาร โดยมีแม่บ้านกำลังเอาน้ำดื่มมาเสิร์ฟ เห็นคุณท่านบอกจะไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ ที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ หญิงสาวพยักหน้ารับรู้ ก่อนจะเปลี่ยนไปสนใจเมนูอาหารมื้อนี้แทน วันนี้มีอะไรทานบ้างคะ มีข้าวต้มกุ้งค่ะ สิบยังไม่ตื่นอีกหรอคะ สายขนาดนี้แล้วยังไม่ลงมาทานข้าวอีก ถามหาพี่ชายฝาแฝดด้วยความเคยชิน คุณดาวคะ ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ หญิงสาวมองหน้าแม่บ้านด้วยความสงสัยว่าเธอลืมอะไรไป คุณสิบน่ะแต่งงานแล้วนะคะ และวันนี้เป็นวันหยุด คุณสิบไปนอนบ้านคุณยี่หวาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เออ นั่นสินะ ดาวก็ลืมไปเลย แบบนี้ ดาวก็ต้องทานข้าวคนเดียวอีกแล้วสินะ ติดดาวพูดขึ้นด้วยใบหน้าเหงาหงอย เพราะปกติจะมีพี่ชายฝาแฝดนั่งทานข้าวเป็นเพื่อนเธอทุกวัน แต่ตอนนี้พี่ชายแยกไปมีครอบครัวแล้ว ซึ่งการนั่งทานข้าวคนเดียวแบบนี้ มันก็ทำให้เธอรู้สึกเหงาไม่น้อย คุณดาวจะรับข้าวต้มเลยไหมคะ ป้าจะได้เตรียมให้เลย หญิงสาวส่ายหน้าแทนคำตอบ ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ ดาวอยากกินอะไรที่มันเผ็ดๆ แซ่บๆ มากกว่าค่ะ อยากทานอะไรคะ เดี๋ยวป้าทำให้ใหม่ ไม่เป็นไรค่ะป้า ดาวเหงา ไม่มีใครอยู่ทานข้าวเป็นเพื่อนเลย ดาวออกไปทานอะไรหน้าหมู่บ้านดีกว่า ไปทานหน้าหมู่บ้าน ก็จะไม่เหงาเหมือนเดิมหรอคะ ยังไงก็ไปทานคนเดียวอยู่ดี ไม่หรอกค่ะ ถึงยังไงที่นั่นก็ยังมีลูกค้าคนอื่นๆนั่งเป็นเพื่อน ดาวไปก่อนนะคะ แม่บ้านจึงพยักหน้ารับ มองตามเจ้านายคนเล็กของบ้านด้วยความเอ็นดู และสงสารในเวลาเดียวกัน แม้ว่าเธอจะเก่งและแกร่งขนาดไหน เธอก็ยังเป็นแค่ผู้หญิงที่ขี้เหงาคนหนึ่งเท่านั้น ติดดาว ขี่รถจักรยานยนต์มายังหน้าหมู่บ้าน ใช้เวลาเพียง5 นาที เธอก็มาถึงร้านขายอาหารหน้าหมู่บ้าน ภายในห้องเช่าที่ตึกจำนวนหลายคูหา หน้าหมู่บ้านของเธอ ต่อเติมหลังคาออกมาเพื่อรองรับลูกค้าได้เพิ่มขึ้น แม้ว่าจะเป็นร้านเล็กๆ ตั้งอยู่ริมถนน แต่รสชาติอาหารที่ร้านนี้กลับมีรสชาติที่อร่อย ราวกับไปกินที่ถิ่นกำเนิดของเมนูอาหารนั้นๆ ซึ่งเธอก็ชื่นชอบอาหารอีสานเป็นที่สุด จึงทำให้เธอติดใจร้านนี้ และกลายเป็นลูกค้าประจำของร้านตั้งแต่เด็กๆ คุณหนูดาว วันนี้รับอะไรดีคะ เสียงเจ้าของร้านเอ่ยถามเธออย่างคุ้นเคย วันนี้ขอเป็นต้มแซ่บน้ำตก แล้วก็ข้าวเหนียวอย่างละหนึ่งค่ะป้ามะลิ หญิงวัยกลางคนนามป้ามะลิ ที่ติดดาวเอ่ยถึงก็พยักหน้ารับ แล้วลงมือทำเมนูตามออเดอร์ทันที ภายในร้านมีโต๊ะต้อนรับลูกค้า7โต๊ะ ติดดาวมองไปรอบๆร้าน พบว่าตอนนี้ลูกค้าได้จับจองที่นั่งเกือบครบทุกโต๊ะแล้ว ซึ่งจะเป็นเช่นนี้เกือบทุกวัน และไม่นานอาหารทุกอย่างก็ถูกนำมาเสิร์ฟที่โต๊ะของเธอ โดยเจ้าของร้าน นอกจากจะอร่อยแล้ว จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของที่นี่ ก็คือการปรุงอาหารที่รวดเร็วทันใจผู้บริโภค ขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ติดดาวหันไปส่งยิ้มกว้างให้เธอ แล้วลงมือทานอาหารตรงหน้าทันที วิน ไปเก็บเงินโต๊ะสี่หน่อยลูก เสียงของป้าเจ้าของร้าน เรียกให้เธอต้องหันกลับไปมอง แล้วก็พบว่า วันนี้ที่ร้านมีพนักงานหนึ่งคน ซึ่งเธอไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากกว่าอาหารรสแซ่บที่วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าเธอ และไม่นานนัก เธอก็จัดการอาหารที่สั่งมาจนหมด ป้าคะ เก็บเงินค่ะ เมื่อได้ยินเสียงเรียก เจ้าของร้านร่างท้วมก็เดินมาทางเธอ ทั้งหมด100 บาทค่ะ ส่วนอันนี้ป้าแถมให้ เอาไว้ทานเล่นนะคะ ติดดาวมองถุงน้ำพริกกากหมูที่ถูกยื่นมาตรงหน้าเธอด้วยรอยยิ้มกว้าง ก่อนที่เธอจะยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณ ขอบคุณนะคะป้ามะลิ มาทีไรมีของแถมให้ตลอดเลย ลูกค้าประจำของป้านี่คะ เห็นมาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ยังมาทานร้านป้าเหมือนเดิมเลย ว่าแต่วันนี้ดาวเห็นมีพนักงานมาช่วยป้าด้วยนี่นา ดีแล้วล่ะค่ะ จ้างมาช่วยสักคน ป้าจะได้ไม่เหนื่อยมาก มะลิมองหน้าติดดาวด้วยความสงสัย ก่อนจะทำทีนึกออก แล้วหันมองหน้าพนักงานที่ติดดาวพูดถึง ไม่ใช่หรอกค่ะ ป้าไม่ได้จ้างมาหรอก นั่นน่ะ ลูกชายป้าเอง วันนี้วันหยุด เขาก็เลยมาช่วยป้านะคะหรอคะ ดาวไม่รู้มาก่อนเลย ว่าป้ามะลิมีลูกชายด้วย ขอโทษด้วยนะคะที่เข้าใจผิด เธอรีบขอโทษขอโพยทันที พอดีเขาเพิ่งจบโปรเจกต์งานที่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ย้ายกลับมาแถวบ้าน พอมีเวลาว่าง ก็เลยมาช่วยป้า ส่วนตอนเด็กๆที่ไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะเขาเรียนที่โรงเรียนประจำนะคะ ติดดาวพยักหน้ารับรู้ ก่อนที่มะลิจะหันไปเรียกลูกชายของนาง วิน มานี่หน่อยสิลูก ชายหนุ่มเดินมาตามเสียงเรียกของผู้เป็นแม่ นี่มาวินค่ะ ส่วนนี่คุณหนูติดดาว ลูกค้าประจำของแม่ ตอนที่ลูกไปเรียนตอนเด็กๆน่ะ แม่ก็ได้หนูดาวนี่แหละ มาช่วยขายของ ชายหนุ่มมองเธอหน้านิ่ง แต่ไม่ได้พูดอะไรออกมาทำให้ติดดาวที่ในตอนแรกตั้งใจจะเอ่ยทักทายคนที่ถูกแนะนำให้รู้จักกัน แต่พอได้เห็นท่าทีของคนตรงหน้า เธอต้องรีบพับเก็บมารยาทตัวเองลงไปทันที ค่ะ งั้นดาวขอตัวก่อนนะคะป้ามะลิ ไว้ เดี๋ยวดาวจะมาทานใหม่ค่ะ มะลิจึงพยักหน้าพร้อมส่งยิ้มกว้างให้เธอ ก่อนที่เธอจะถือถุงน้ำพริกเดินผ่านหน้าชายหนุ่มไป โดยเหลือบตาหันไปมองเขาเล็กน้อย จากนั้นก็เดินผ่านหน้าเข้าไปอย่างไม่สนใจ ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น เสียมารยาทมากเลยนะตาวิน มะลิหันไปบ่นลูกชาย พร้อมกับฝ่ามือตีลงที่แขนแกร่งเบาๆ แม่ก็รู้นี่ครับ ว่าผมไม่ชอบพวกคนรวย แล้วดูท่าคุณหนูของแม่สิ เหมือนเป็นพวกคนหนูเอาแต่ใจ ใช้เงินเล่นไปวันๆซะอย่างนั้นน่ะ แม่ไม่คุยกับพวกมีอคติแล้ว ไปดีกว่า พูดจบ ผู้เป็นแม่ก็เดินหนีลูกชายไปทางหลังร้านทันที ชายหนุ่มได้แต่ยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจ ก่อนจะเดินไปดูหน้าร้านเช่นกัน มาวิน หนุ่มวัย 32 ปี ที่อาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพัง ตั้งแต่อายุเพียง7 ขวบ เพราะพ่อกับแม่แยกทางกัน ผู้เป็นแม่ จึงต้องทำงานเปิดร้านขายอาหาร หาเงินเลี้ยงดู ส่งเสียให้เขาเล่าเรียนจนจบ ได้เป็นวิศวกรตามความฝันในวัยเด็กของเขา ตั้งแต่เรียนจบ เขาก็ตั้งใจทำงาน หาเงินซื้อบ้านให้แม่อยู่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีเงินมากมาย แต่เขาก็มีเพียงพอสำหรับดูแลแม่ของเขาให้อยู่แบบสบายๆได้ เขาเคยขอให้ผู้เป็นแม่เลิกขายอาหาร เพราะไม่อยากให้เหนื่อย แต่ก็ไม่ยอม เพราะนั่นก็คืออาชีพและงานอดิเรกที่แม่ทำมาเกือบครึ่งชีวิตแล้ว แม่ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะ จะกลับมาใหม่ ผู้เป็นแม่ที่กำลังจัดเตรียมวัตถุดิบอยู่ ก็หันมาพยักหน้าให้ลูกชาย ก่อนที่มาวินจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไป ด้านติดดาวที่หลังจากกลับมาจากไปทานข้าวนอกบ้าน หญิงสาวก็เดินเข้าบ้าน ด้วยท่าทีกระฟัดกระเฟียดด้วยความหงุดหงิด แถมใบหน้าสวยนั้นยังดูไม่สบอารมณ์จนแม่บ้านสัมผัสได้ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะคุณดาว หงุดหงิดอะไรมาคะ หงุดหงิดคนไม่มีมารยาทนะคะป้าจัน คนอะไรก็ไม่รู้ หน้าตาก็ดี แต่มารยาทไม่ไหวเลย หญิงสาวพูดพร้อมกระแทกตัวลงนั่งโซฟาเต็มแรง ใครกันนะ ช่างกล้าทำให้คุณดาวของป้าหงุดหงิดได้ขนาดนี้ ช่างเถอะค่ะป้าจัน ดาวขอหลับอีกสักงีบก่อนนะคะ ใกล้เที่ยงป้าจันปลุกดาวด้วยนะ จากใบหน้าที่บูดบึ้งในตอนแรก ก็หันไปอ้อนป้าแม่บ้านที่ยืนอยู่ข้างโซฟาตัวเองทันทีด้วยความเคยชิน ส่วนแม่บ้านก็ได้แต่ยิ้มอย่างเอ็นดู 1 สัปดาห์ผ่านไป ช่วงเย็นที่เป็นเวลาเลิกงานของใครหลายๆคน ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการจราจรที่ติดขัดที่สุด และรถของติดดาวก็คือหนึ่งในนั้น เริ่มติดมาตั้งแต่ฟ้ายังสว่าง จนตอนนี้ความมืดเข้ามาแทนที่ เธอก็ยังกลับไม่ถึงบ้าน และเธอก็ไม่ใช่คนใจเย็นสักเท่าไหร่นัก ทำให้อารมณ์เธออยู่ในช่วงที่ไม่ควรมีสิ่งใดเข้ามากวนใจเธอในตอนนี้ ไม่รู้ด้วยว่าเธอโมโหกับการจราจรช่วงเย็น หรือโมโหจากความหิวกันแน่ เพราะวันนี้งานที่บริษัทยุ่ง จนไม่มีเวลาทานข้าวเที่ยง มีเพียงกาแฟและขนมปัง1แผ่นเท่านั้นที่ตกถึงท้องเธอ มันจะติดอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย ไฟแดง3นาที ไฟเขียว30วิ เฮ้ย ชีวิตดีๆที่ลงตัวจริงๆ เสียงบ่นแข่งกับเสียงเพลงของติดดาว บ่งบอกได้ทันทีว่า ตอนนี้เธอรู้สึกหงุดหงิดมากแค่ไหน เฮ้ย เอาไว้ยายดาว อย่าบ่นมากหน่อยเลยนะ หาแวะกินข้าวก่อนละกัน หญิงสาวพูดกับตัวเอง พร้อมกวาดสายตามองหาร้านอาหารข้างทาง แทนการหิ้วท้องไปทานที่บ้าน และตอนนี้เธอก็มองเห็นร้านที่เธอจะฝากท้องไว้ได้แล้ว รถยนต์เคลื่อนตัวมาจอดข้างฟุตบาท ที่สามารถจอดรถได้ชั่วคราว ติดดาวลงจากรถ แล้วเดินข้ามถนนไปยังร้านบะหมี่ชื่อดังทันที ร้านตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรถของเธอ ทำให้ต้องข้ามถนนมาอีกฝั่ง หญิงสาวใช้เวลาอยู่ที่ร้านบะหมี่สักพัก เพื่อรอเวลาให้การจราจรดีขึ้น ก่อนจะลุกไปจ่ายเงิน พร้อมกับซื้อกลับบ้านอีก1ถุง ติดดาวเดินถือถุงบะหมี่ มองซ้ายขวา ก่อนจะก้าวขาเดินข้ามถนน แต่ในขณะที่เธอกำลังรีบเดินอยู่นั้น รถจักรยานยนต์ก็พุ่งมาใส่เธออย่างไม่ทันตั้งตัว ติดดาวเห็นเพียงแสงไฟสว่างวาบเข้าดวงตา แล้วร่างของเธอก็ถลายไปกับถนน ก่อนจะนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น เสียงเอะอะโวยวายของผู้คน พร้อมร่างกายที่รู้สึกชาในช่วงแรก ก็ถูกแทนที่ด้วยความเจ็บปวดแทน เธอรู้สึกเจ็บที่ขาและสะโพก เพราะเธอจำได้ว่า ตัวของเธอถลายไปกับพื้น พร้อมกับแรงกระแทกที่สะโพก จากนั้นก็ค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นนั่ง แต่แล้วก็มีมือหนาเข้าช่วยประคอง ให้เธอลุกนั่งได้ง่ายขึ้น คุณเป็นยังไงบ้าง เจ็บ ติดดาวตอบเจ้าของเสียงไปด้วยน้ำเสียงเบา โดยที่ไม่ได้หันมามองหน้าคนถามเลยสักนิด เดี๋ยวรอรถโรงพยาบาลสักครู่นะ เขากำลังมา ยังดีนะ ที่แค่โดนเฉี่ยว เสียงของชายหนุ่มที่ประคองเธออยู่นั้น มันทำให้เธอรู้สึกคุ้นเสียงของเขาเหลือเกิน เหมือนเคยได้ยินจากที่ไหนสักแห่ง ติดดาวนั่งคิดอยู่นาน ก่อนที่เธอจะค่อยๆช้อนสายตาขึ้นมองเขา แล้วก็พบว่าเป็นคนที่เธอเจอที่ร้านอาหารเจ้าประจำเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นเอง ลูกชายป้ามาลีใช่ไหม ชายหนุ่มพยักหน้าแทนคำตอบ ด้านเธอก็ยกมือขึ้นทุบหน้าผากตัวเองเบาๆ เมื่อรู้สึกปวดศีรษะเล็กน้อย แล้วรถคันนั้นเป็นยังไงบ้าง เขาพุ่งมาจากทางไหนหรอ คนเมาแล้วขับน่ะ ตอนนี้ทุกคนช่วยกันจับเขาไว้ รอตำรวจมา ติดดาวพยักหน้ารับ และเพียงไม่นาน รถโรงพยาบาลและรถตำรวจก็มาถึง ชายหนุ่มจึงขึ้นรถโรงพยาบาลไปเป็นเพื่อนเธอ โดยให้ตำรวจรอไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลแทน ภายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ติดดาวได้มานั่งทำแผลอยู่ภายในห้อง โดยมีมาวินยืนอยู่ข้างเตียง ชายหนุ่มมองหญิงสาวที่กำลังนอน ให้พยาบาลทำแผลถลอกที่ขาและเท้าให้ โดยที่เธอไม่มีสีหน้าเจ็บปวดหรือร้องออกมา แม้แต่ตอนที่แอลกอฮอล์โดนแผล และสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินเข้ามาทางห้องฉุกเฉินพอดี คุณรออยู่นี่ก่อนก็แล้วกัน ผมไปคุยกับคุณตำรวจก่อน หญิงสาวหันไปสบตากับเขา ก่อนที่ชายหนุ่มจะเดินออกจากห้องไป ผ่านไปสักพัก พยาบาลจัดการทำแผลให้เธอจนเสร็จ แล้วชายหนุ่มก็เดินเข้ามาพอดี พร้อมกับรถเข็นผู้ป่วยและถุงยาในมือ มาวินเดินเข้ามาพยุงเธอให้นั่งลงบนรถ ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดเป็นครั้งแรก เพราะแผลที่หัวเข่าและหลังเท้าทำให้เธอพับขาและเดินไม่ได้ เจ็บเหรอ เสียงทุ้มเอ่ยถามเธอด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง เธอช้อนตาขึ้นมองเขา แล้วพยักหน้าส่งไปแทนคำตอบ อดทนหน่อยนะ ตำรวจเขาขับรถมาให้แล้ว ส่วนเรื่องคดีก็ค่อยไปคุยกันพรุ่งนี้ต่อ เพราะต้องรอให้คู่กรณีเขาหายเมาก่อน ถึงจะได้แจ้งให้เขาเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา ติดดาวพยักหน้ารับอีกครั้ง จากนั้นชายหนุ่มจึงเข็นเธอไปยังที่จอดรถ ก่อนจะเปิดประตู แล้วอุ้มเธอขึ้นมานั่ง ฝั่งข้างคนขับ พร้อมกับโน้มตัวเข้ามารัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยทำให้เธอได้กลิ่นน้ำหอมของเขาอย่างใกล้ๆ เป็นครั้งแรก ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกใจสั่นไปไม่น้อย จะไปส่งฉันเหรอ แล้วขับไปเองได้ไหมล่ะ ถ้าขับได้ ผมก็จะได้กลับ แล้วให้คุณขับเองแทน ก็ถามแค่นี้เอง พูดดีๆไม่เป็นหรือไง ผมก็ไม่ได้ด่านี่ ติดดาวไม่ได้พูดตอบโต้อะไรต่อ ทำเพียงนั่งหน้านิ่งอยู่บนรถเท่านั้น โดยชายหนุ่มเดินเอารถเข็นไปส่งคืนโรงพยาบาล แล้วเดินกลับมาขึ้นรถ พร้อมกับไม้พยุงขาสองข้าง ก่อนที่รถยนต์จะค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากโรงพยาบาลไป ทำไมถึงไปอยู่ที่นั่นได้ล่ะ ทำงานแถวนั้นเหรอ ติดดาวที่เห็นว่าระหว่างทางที่นั่งรถมาด้วยกันมีแต่ความเงียบ ไม่มีการสนทนาใดๆ ทำให้เธอตัดสินใจเอ่ยทำลายความเงียบ พูดจากับผู้ใหญ่ไม่มีหางเสียง ฉันถามคุณก็ตอบ แค่ตอบได้ไหมคะ ทำไมต้องมาพูดย่อย้อนกลับด้วยเนี่ย ติดดาวพูดด้วยน้ำเสียงติดเหวี่ยง ใบหน้าก็เริ่มบึ้งตึง ทำงานอยู่แถวนั้น กำลังจะกลับบ้าน แล้วก็บังเอิญ เจอคนโดนรถเฉี่ยว แล้วเบลอ เห็นหน้าแล้วสงสาร ก็เลยเข้าไปช่วย พอใจหรือยัง ติดดาวไม่ตอบโต้อะไรไป ทำเพียงแค่เบ้ปากเล็กน้อย แล้วหันไปสนใจการจราจรตรงหน้าแทน ทำให้ภายในรถไม่มีเสียงพูดคุยกันอีก มีเพียงเสียงเพลงคลอในรถเบาๆเท่านั้น รถยนต์เคลื่อนตัวมาจอดภายในบ้านหลังใหญ่ ตามที่เจ้าของรถบอกทางมา มาวินดับเครื่องยนต์แล้วลงจากรถ พร้อมกับเดินถือไม้พยุงขามาอีกฝั่ง ชายหนุ่มเปิดประตูรถแล้วยื่นมือไปประคองเธอลงมา พร้อมกับยื่นไม้ให้เธอ ใช้พยุงตัวเองเวลาเดิน โดยมีเขาคอยช่วยประคองอีกแรง ไปทำอะไรมาน่ะ ดาว ทำไมอยู่ในสภาพนี้ เสียงทุ้มดังมาจากข้างหลัง ก่อนที่ทั้งคู่จะหันไปมองยังต้นเสียง แล้วก็พบว่าเป็นสิบทิศที่กำลังเดินมาจากทางหลังบ้าน รถเฉี่ยวตอนข้ามถนนน่ะ คนขับเขาเมา สิบทิศรีบเข้ามาประคองแฝดน้องทันที ก่อนจะหันไปมองคนที่พาน้องสาวเข้ามาส่ง แล้วคนนี้ใครอ่ะ ถามด้วยความสงสัย ถ้าจะว่าเป็นเพื่อนของติดดาว เขาก็ไม่เคยเห็นหน้า เขาช่วยพาดาวไปส่งโรงพยาบาลน่ะ ลูกชายป้ามะลิ ร้านข้าวที่เราชอบไปกินตอนเด็กๆไง อ๋อ สวัสดีครับพี่วิน โห ไม่เจอกันนาน ผมจำไม่ได้เลย เสียงทักทายอย่างตื่นเต้นของสิบทิศทำเอาคนเจ็บอย่างติดดาวยืนงง มองหน้าทั้งสองสลับกันไปมา สวัสดีครับ ได้ข่าวว่าแต่งงานแล้ว ยินดีด้วยนะ มาวินกล่าวแสดงความยินดีกับสิบทิศจากใจจริง ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ดาวงงไปหมดแล้ว สิบไปรู้จักกันได้ยังไงเนี่ย ก็ตอนเด็กๆสิบไปเตะบอลกับพี่วินบ่อยๆ แต่พอพี่เขาเข้าโรงเรียนประจำเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย สิบทิศอธิบาย งั้นเชิญพี่วินเข้าบ้านก่อนครับไปกินน้ำกินท่ากันก่อน สิบทิศเชื้อเชิญเพื่อนรุ่นพี่ที่ไม่ได้เจอกันนานเข้าไปนั่งคุยกันต่อในบ้าน ไม่เป็นไร พี่ว่าจะกลับแล้ว ป่านนี้แม่คงรอนานแล้วล่ะ มาวินตอบด้วยความเกรงใจ ติดดาวมองหน้าชายหนุ่มนิ่งก่อนจะหันไปมองพี่ชายฝาแฝดของตน สิบไปส่งพี่เขาหน่อยสิ แล้วสั่งพี่ชาย เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเรียกวินแถวนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมไปส่ง อุตส่าห์พายายดาวไปหาหมอแถมยังมาส่งถึงบ้านอีก ให้เราตอบแทนพี่บ้างเถอะครับ มาวินที่ไม่รู้จะปฏิเสธรุ่นน้องอย่างไร จึงทำได้แค่พยักหน้ารับอย่างจำยอม งั้นพี่รอผมก่อนผมขอพาดาวเข้าบ้านก่อนนะครับ มาวินได้แต่พยักหน้าแล้วมองตามหลังสองพี่น้องที่พยุงกันเข้าไปในบ้าน หลังจากสิบทิศพาน้องสาวฝาแฝดเดินเข้าบ้านไปได้สักพัก ก็เดินออกมาพร้อมกับกุญแจรถยนต์ในมือ ก่อนที่เขาจะเชื้อเชิญให้มาวินเดินไปขึ้นรถของตัวเองเพื่อเดินทางไปส่งเขากลับบ้าน ไม่ได้เจอกันนานเลยพี่ ทำงานอะไรอยู่ที่ไหนหรอครับ ขอโทษนะที่เสียมารยาท ไม่เป็นไร พี่ทำอยู่หมู่บ้านจัดสรร ถัดจากเราไปไม่กี่ซอยนี่เอง แล้วเป็นยังไงบ้างพี่ชีวิตพี่แต่งงานยัง ถ้ายัง มีแพลนจะแต่งเมื่อไหร่อย่าลืมบอกผมด้วยนะ สิบทิศพูดขึ้นอย่างขำๆขณะที่สายตาก็จับจ้องที่ท้องถนน ก็เรื่อยๆว่ะ ทำงานกลับบ้านแค่นั้น จะมีเวลาที่ไหนไปหาสาววะ แล้วเองเป็นไงบ้างแต่งงานมีครอบครัวแล้วนี่ โหพี่กว่าจะได้แต่งกับคนนี้ก็เกือบแย่อยู่เหมือนกัน แต่ทุกอย่างก็โอเคดีนะพี่ ตอนนี้ก็เหลือแค่น้องสาวผมคนเดียวแหละ ที่พ่อกับแม่ยังห่วงๆอยู่ แต่ก็ไม่อยากกดดันอะไรเธอมาก อยากให้เธอตัดสินใจเลือกสิ่งที่เธอชอบจะดีกว่า ดูท่าจะแสบไม่เบานะ <laughs> พี่ไปเห็นอะไรมา ยายดาวแผลงฤทธิ์ใส่พี่เหรอ รายนั้นน่ะแทบจะไม่ใช่ผู้หญิงอยู่แล้ว กากันเกิน พ่อกับแม่ก็เลยเป็นห่วงกลัวจะขายไม่ออก สิบทิศพูดออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะอย่างนึกขำเมื่อพูดถึงน้องสาว ถ้าพี่ยังไม่มีใคร สนใจรับยายดาวไปเป็นเพื่อนคุยไหมพี่ <laughs> ไม่ไหวหรอก จากนั้นทั้งสองก็หัวเราะออกมาพร้อมๆกัน ก่อนที่ต่างคนจะต่างสนใจสิ่งตรงหน้าแทน เช้าวันใหม่ที่แสนสดใส แต่กลับไม่สดใสสำหรับติดดาว เพราะหลังจากตื่นนอนขึ้นมา เธอก็รู้สึกปวดร้าวไปทั้งตัว แต่ยังดีที่เมื่อคืน ผู้เป็นแม่จัดยาให้ทานก่อนนอน ทำให้เธอข่มตาให้หลับลงได้ แต่มันกลับแสดงอาการในตอนเช้าแทน ยังดีที่ได้ผู้เป็นพี่ชาย อุ้มเธอมาส่งยังห้องรับแขก และจัดยาให้ทานเรียบร้อย ก่อนที่ทุกคนจะออกไปทำงานกัน เช้านี้สิบทิศได้เดินทางไปสถานีตำรวจเดินเรื่องทุกอย่างแทนเธอจนแล้วเสร็จ ก่อนจะออกไปบริษัท โดยคู่กรณีก็ยอมชดใช้ค่าพยาบาลให้เธอทุกบาททุกสตางค์ และตอนนี้เธอก็ได้แต่นอนดูโทรทัศน์ด้วยความเบื่อหน่าย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากนั่งๆนอนๆเช่นเดิม ผลไม้ค่ะคุณดาว ขอบคุณค่ะป้าจัน เห็นแม่บอกว่าพรุ่งนี้ป้าจันลาเหรอคะ ใช่ค่ะ ลากลับบ้านนอก1 อาทิตย์ พอดีพี่สาวป้าเสียนะคะ ดาวเสียใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงป้าจะไปบอกแม่มะลิทำข้าวเที่ยงมาส่งให้ทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ ติดดาวใช้เวลากับการนั่งๆนอนๆดูซีรีส์ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น ซึ่งเป็นความสบายที่คนวัยทำงานใฝ่หา แต่คงไม่ใช่ในสภาพเดียวกันกับที่ติดดาวเป็นอยู่แน่ เพราะแค่จะขยับตัวไปเข้าห้องน้ำ เธอก็แทบอยากจะปล่อยมันออกซะตรงนี้ แทนการเดินไปเข้าห้องน้ำ เป็นยังไงบ้างคะลูกสาวแม่ เสียงหวานเอ่ยทักจากทางหน้าบ้าน เรียกให้คนที่นอนเหงาอยู่ในบ้าน เด้งตัวขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แม่คะ ดาวเบื่อมากเลยค่ะ ทำใจค่ะลูก แล้วพรุ่งนี้ข้าวเที่ยงหนูจะกินอะไรคะ แม่จะได้จัดการให้ อะไรก็ได้ค่ะ ป้าจันบอกจะให้ป้ามะลิจัดการให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่จะเตรียมไว้ให้ พิมพ์ดาวที่นั่งลงข้างกายลูกสาวก็อดไม่ได้ ที่จะยกมือขึ้นมาลูบศีรษะของเธออย่างเอ็นดู แล้วพ่อล่ะคะ คุยกับคุณปู่กับคุณตาอยู่หน้าบ้านค่ะ งั้นดาวอยู่คนเดียวไปก่อนนะ แม่เอาของขึ้นไปเก็บก่อน หญิงสาวจึงพยักหน้าให้ผู้เป็นแม่ แล้วหันไปสนใจหน้าจอโทรทัศน์ต่อ บนโต๊ะอาหาร เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เฉกเช่นทุกวันของครอบครัวนี้ ตั้งแต่มีสมาชิกใหม่ของบ้านอย่างยี่หวา ก็ยิ่งทำให้ติดดาวมีเพื่อนคุยมากขึ้น ดาว อย่าลืมไปขอบคุณคนที่ช่วยพาดาวไปหาหมอด้วยนะลูก ถ้าไม่ได้เขา ลูกสาวแม่ต้องแย่แน่ๆ ติดดาวมองหน้าผู้เป็นแม่ พร้อมกับพยักหน้ารับทันที ก็ดาวไม่ยอมหาคนมาดูแลสักที ก็เป็นอย่างนี้แหละ เสียงสิบทิศเอ่ยหยอกเย้า คนที่นั่งทำหน้างอแงอยู่ฝั่งตรงข้าม ดาวก็มีครอบครัวอยู่แล้ว ทำไมดาวต้องหาภาระมาทำให้ชีวิตดาววุ่นวายมากกว่าเดิมด้วย อย่าพูดแบบนั้นสิลูก ไม่มีใครเป็นภาระใครหรอก ถ้าทั้งสองช่วยกันหาช่วยกันสร้าง เป็นจันเจ้าที่เอ่ยขึ้น หลังจากนั่งเงียบอยู่นาน หนูยังไม่พร้อม แล้วก็ช่วยเลิกพูดเรื่องนี้เถอะค่ะ หนูทานข้าวไม่อร่อย ทุกคนบนโต๊ะอาหารต่างสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงที่เริ่มหงุดหงิด และใบหน้าที่ขมวดคิ้วเข้าหากันของเธอได้เป็นอย่างดี ว่าตอนนี้สาวสวยประจำบ้านอยู่ในอารมณ์ไหน ทำให้ทุกคนต่างรีบเปลี่ยนเรื่องคุยทันที จบตอนที่1แล้วนะคะ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไง เรามาตามกันต่อได้ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ